ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน LoadCell ร่วมกับบอร์ด Arduino หรือบอร์ด NodeMCU นะคะ เริ่มต้นเรามาดูหลักการการทำงานของ LoadCell กันก่อน ด้านขวามือตรงนี้ก็คือหน้าตาของ LoadCell นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแท่งเล็กหรือว่าแบบแท่งใหญ่ที่มีก้าน ซึ่งภายในของ LoadCell หลักการการทำงานของมันไอ้ตรงสีขาวๆที่เราเห็นพวกนี้นะคะ มันจะเป็นเกจการวัดการยืดหด เมื่อมีแรงกดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตรงสีขาวนี้จะมีการยืด และมีการหด ตัวข้างบนจะยืด ตัวข้างล่างจะหดใช่ไหมคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวต้านทาน ค่าความต้านทานก็จะเปลี่ยน ค่าความต้านทานก็จะเปลี่ยนไป โดยใช้หลักการนี้เมื่อเราจ่ายแรงดันไฟฟ้าที่คงที่ ตัวต้านทานค่าความต้านทานเปลี่ยนไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของแรงดันของทั้งสี่ตัวเป็นแบบบริดจ์ ภายในตัวของ LoadCell เองก็จะมีอยู่สี่มุมนะคะ เพื่อดูความเปลี่ยนไปของแรงดันที่มันไม่ balance กัน แล้วแปลงออกมาเป็นน้ำหนักค่ะโดยปกติแล้วการต่อ LoadCell นะคะ ฝั่งหนึ่งจะยึดอยู่กับฐาน อีกด้านหนึ่งจะยึดอยู่กับแผ่นชั่ง ไม่ว่าจะใช้เป็นแผ่นไม้อะคริลิกหรือแผ่นโลหะนะคะ โดยเราจะกดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะถูกยึดยึดแน่นนะคะ ซึ่งในตัว LoadCell เองจะมีสายสัญญาณอยู่ทั้งหมดสี่สายหลักๆด้วยกันนะคะ สายสีเขียวคือสายสัญญาณบวก สายสีขาวคือสายสัญญาณลบ แล้วก็สายสีดำนะคะ แล้วก็สายสีแดง สีดำก็คือกาว สีแดงก็คือไฟเลี้ยงหรือ วี ซี ซี ค่ะ หรือตัวย่อที่เขาเขียนติดมาก็คือ E บวก สายสีดำคือ E ลบ สายสีขาวคือ output ฝั่งลบ แล้วก็สายสีเขียวคือ output ฝั่งบวกหรือ A บวกค่ะ โดยทั่วไปแล้วการใช้การทำงานของ LoadCell นะคะ จะทำร่วมกับตัวโมดูลที่เขาเรียกว่า เอช เอ็กซ์ หนึ่ง อา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ จะทำหน้าที่เป็นตัวอ่านค่าจาก LoadCell เชื่อมอ่านค่าจาก LoadCell ส่งข้อมูลมาเป็นสัญญาณ Data และ Clock ให้กับ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ ซึ่งการต่อวันนี้จะยกตัวอย่างการต่อร่วมกับ NodeMCU นะคะ หรือว่า อี เอส พี แปดสองหกหก โดยสายสีแดงที่เป็นไฟ R สายสีแดงนะคะ ก็จะต่อเข้ากับค่ะ โดยสายสีแดงของ LoadCell นะคะ ก็ต่อเข้า E บวกของ เอช เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง โมดูลนะคะ สายสีดำกับ E ลบ สายสีขาวเข้า A ลบ สายสีเขียวเข้า A บวกค่ะ และอีกด้านหนึ่งของโมดูล ก็ทำการเชื่อมต่อเข้ากับ NodeMCU นะคะ โดยกาวเข้ากาว วี ซี ซี เข้าไฟเลี้ยงของบอร์ด สามจุดสาม โวลต์นะคะ สัญญาณ clock เราจะต่อไปที่ขา จี พี ไอ โอ สิบสาม หรือว่าขา ดี เจ็ด นะคะ ส่วนขาสัญญาณเราจะต่อไปที่ จี พี ไอ โอ สิบสอง หรือขา ดี หก ค่ะ พอเริ่มทำการต่อเสร็จเราก็จะมาดูในส่วนโปรแกรมนะคะ ส่วนโปรแกรมเริ่มต้นให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ทำการโหลด library เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนนะคะ ใช้คำสั่งสำเร็จที่ library เรามีนะคะ มาที่ Sketch แล้วก็มาที่ Include Library Manage Library ค่ะ รอมันเปิดสักครู่นะคะ จากนั้นเรา search หาคำว่า H R H X เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Arduino Library นะคะ จะเป็น Library สำเร็จที่เขาทำมาแล้ว พอเราพิมพ์เข้าไป มันก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ ให้เลือกตัวล่างแล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ เนื่องจากเครื่องนี้มีอยู่แล้วนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นว่า installed ก็คือมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดปิดออกไปได้เลยค่ะ จากนั้น การใช้งานโปรแกรมก่อนที่เราจะใช้ LoadCell จากการที่เราติดตั้งเครื่องเสร็จแล้ว ให้เราทำการ calibrate calibrate ตัววัดของ LoadCell ก่อนนะคะ การ calibrate คือการอะไร การ calibrate คือการให้ LoadCell ที่เราใช้งานอยู่แต่ละตัวจะมีการจะมีค่าตั้งต้นไม่เหมือนกัน เราจะทำการให้ LoadCell รู้จักว่าน้ำหนักนี้คือกี่กิโลก่อน อันนี้เขาเรียกว่าการ calibrate โดยเบื้องต้น เราจะต้องหาตัวแปรที่ calibrate ออกมา โดยเราจะเอาวัสดุอะไรก็ได้ที่เรารู้น้ำหนักมันอยู่แล้วมาชั่ง แล้วอ่านค่าจากที่บอร์ดเราอ่านได้ จากนั้นเอาค่าที่เราอ่านได้ หารด้วยน้ำหนักที่เราเอามาชั่งโดยที่เป็นน้ำหนักที่แน่นอนที่เรารู้อยู่แล้ว หารกันก็จะได้ calibrate factor ออกมา calibration factor ตัวนี้เราจะมาใส่ในโปรแกรม เป็นการคำนวณ ให้รู้ว่าถ้าค่าเข้านี้มาเท่ากับกี่กิโล โอเคนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย เราก็เริ่มต้นมาที่ไฟล์ for x r มา example แล้วก็มาที่ เอช เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็เลือก basic simple อ่า x r basic example นะคะ โดยตรงนี้ก็จะเป็นการเรียก library และอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดขา ซึ่งอันนี้จะเป็นการกำหนดขาเบื้องต้นไม่แน่ใจว่าบอร์ดอะไร แต่ว่าที่เราต่อใช้งานตามวงจรที่เราใช้ก็คือขา clock ต่อที่ จี พี โอ สิบสาม ขา Data ต่อที่ จี พี โอ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้เลขตรงนี้นะคะ ขา Data D out ก็คือขา Data ต่อที่ จี พี โอ สิบสอง เราก็ใส่ สิบสอง LoadCell ขา clock เราต่อที่ขา สิบสาม เราก็แก้เลขตรงนี้เป็นขา สิบสาม จากนั้นเราจะมีการวัดค่าโชว์แสดงออก serial จอมอนิเตอร์ เราก็เปลี่ยน serial จอมอนิเตอร์เป็นความถี่ที่เราใช้งานได้ อย่างบอร์ด NodeMCU เขาก็จะใช้ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมนี้เข้าบอร์ดได้เลยค่ะ เมื่อรอการอัปโหลดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดหน้า Serial Monitor ตรงนี้ดู ว่าค่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสักครู่นะคะ อันนี้มันมีการทำงานซ้ำซ้อนกัน ต้องปิดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการอัปโหลดใหม่ก่อนค่ะ เมื่ออัปโหลดโปรแกรมเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นเรียบร้อย ฮาร์ดแวร์ก็จะถูกรีเซ็ตนะคะ เราก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมา อันนี้ก็คือค่าน้ำหนักเปล่าๆที่เรายังไม่ชั่งอะไรเลยของตัวเครื่องนะคะ อันนี้จะลองชั่งอของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มีน้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็ชั่งลงไป พอชั่งลงไปมันก็จะได้ค่าค่าหนึ่งมานะคะ เราก็เลือกมาสักค่าหนึ่งค่ะ สมมุติว่าอันนี้จะเลือกค่าอ่าอันนี้ไม่กด auto scroll แล้วนะคะ จะเลือกมาค่าหนึ่ง ถ้าสมมุติเลือกค่า สองเจ็ดเจ็ดสามห้าแปด มานะคะ นี่คือค่าที่อ่านได้ ก็ตามที่เขียนในหน้านี้นะคะ เอาค่าที่อ่านได้หารด้วยน้ำหนักที่เรารู้อยู่แล้ว จะได้เป็น calibration factor ออกมา ซึ่งค่าที่เราได้ตอนนี้นะคะ ก็เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา วางลงไป คือค่านี้ หารด้วยน้ำหนักที่เรารู้อยู่แล้ว อยากให้มันวัดออกมาเป็นหน่วยกรัม ก็หาร สี่ร้อยห้าสิบ กรัมที่ได้ ก็จะได้ค่าที่จะเป็นค่า calibration factor ออกมาเป็น หกหนึ่งหกจุดสามห้า นะคะ จุดสามห้าหนึ่งหนึ่งเอาสองตำแหน่งก็ได้ค่ะ คือคือจุดสามห้า ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมง่ายๆ ให้มาเรียนรู้คำสั่งเบื้องต้นกันก่อน ก็ให้เปิดตัวอย่างขึ้นมาได้เลยค่ะ ไฟล์ example แล้วก็เลือกแบบ full example ขึ้นมา ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนขาเป็นขา สิบสอง ที่เราใช้งานกับขา สิบสาม Scale อ่า Serial Monitor เราต่อใช้บอร์ด NodeMCU ก็ใช้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ เป็น baud rate ที่เราใช้นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า Scale Set Scale เราจะเอาใส่ค่า Calibration Factor ลงไปในนี้ ลงไปในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะอยู่ในโซนของ Setup Mode ซึ่งตรงนี้นะคะ Set Scale เราก็ใส่ค่าที่เราวัดได้เมื่อกี้ก็คือ หกหนึ่งหกจุดสามห้า อันนี้ก็จะอ่านออกมาเป็นหน่วยกรัมนะคะ ส่วนพวกนี้คืออะไร ตรงนี้คือการเซตค่า ตรงนี้คือการรีเซ็ตค่าที่เราใส่ factor ลงไปตรงนี้ ให้กลายเป็นศูนย์ ถ้าเราเอาออกมันก็จะขึ้นเป็นศูนย์กิอาเป็นศูนย์กรัม จากนั้น scale dot read คืออะไร scale dot read ก็คือการอ่านค่ามาหนึ่งครั้ง แต่ถ้า scale dot read average ยี่สิบ หมายความว่ามันจะอ่านค่าจาก LoadCell ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็เฉลี่ยส่งให้เราออกมาแค่ค่าเดียว เพราะบางครั้ง LoadCell อาจจะมีการคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะ ยิ่ง average เยอะเท่าไหร่ ค่ามันยิ่งเสถียร แต่ถ้ายิ่ง average เยอะ เวลาที่ใช้ในการอ่านก็จะนานขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกเลย แล้วพอมาใน loop เวลาจะใช้เราก็อันนี้ใส่เป็น unit หรือว่า get unit มันก็จะเปลี่ยนหน่วยให้โดยการอ่านค่ามา สิบ ค่านะคะ แล้วก็จากการเราเปลี่ยนค่า factor เข้าไปแล้วเมื่อกี้ calibrate factor เข้าไปโดยการใส่ค่าตัวนี้ เราก็ทำการอัปโหลดดูเลยค่ะว่ามันจะชั่งน้ำหนักถูกไหม อ่ะค่ะ หลังจากอัปโหลดโปรแกรมเสร็จนะคะ เราก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมา แล้วก็ลบหนึ่งที แล้วก็ Auto ตอนนี้น้ำหนักที่อ่านได้ก็คือ เป็นการชั่งไอตัวเดิมนะคะ มันก็อ่านได้ อันนี้ไปจับมันนิดนึงมันก็จะเปลี่ยนค่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นศูนย์กรัม มันก็จะอ่านได้ศูนย์กรัม จากนั้นถ้าเราเอามือไปวาง หรือกดน้ำหนักลงไปนะคะ น้ำหนักมันก็จะเปลี่ยนขึ้นเป็นหน่วยกรัม แต่ค่าที่อ่านได้ตรงนี้นะคะ มันคือค่าที่เอาน้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมวางไว้ เฉยๆ แล้วเราเอามือออก มันก็จะกลายเป็นศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าเราอยากเทสให้มันเป็นศูนย์ศูนย์เลย เราก็ต้องลบค่าออกนะคะ อันนี้เมื่อเราเอาของที่วางออก มันก็จะหายไป สามร้อย อ่า สามร้อยห้าสิบสอง กรัม ความคลาดเคลื่อนของโปรแกรมมันก็จะยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน่วยกรัม แต่ถ้าเราอยากให้มันเสถียรขึ้นเราก็ใช้เป็นหน่วยกิโลค่ามันก็จะไม่เพี้ยนมากค่ะ โอเค อันนี้ก็คือการทดสอบการวัด เราอยากให้เป็นศูนย์ศูนย์ก็ชั่งน้ำหนักเข้าไป ค่าถัดมาที่อ่านได้ก็จะเป็นศูนย์ นี่คือการเซต ตัวที่เซตตรงนี้มันมาจากคำสั่ง ที่พอเรา set scale ตัวนี้เข้าไปแล้วให้น้ำหนักของ calibration ตรงนี้กลายเป็น reset scale ให้เป็นศูนย์ ก็คือคำสั่งนี้นะคะ ค่ะ ถัดมาเราลองไม่ใช้คำสั่งเซตให้มันเป็นศูนย์นะครับ ใช้แค่ตัวที่เราคำนวณออกมาได้ปุ๊บ แล้วเราไม่เซตเป็นศูนย์ การที่เอาน้ำหนักที่เราลอง test มาวางเฉยๆ มันก็จะอ่านได้ตามนั้นเลยค่ะ คือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ที่เคยบอกว่าลองเอาน้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมมาชั่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาน้ำหนักที่เราวางอยู่ตอนนี้ออก มันก็จะอ่านได้ศูนย์ อันนี้คือเอาออกแล้วนะคะ แต่มันอาจจะคลาดเคลื่อนเป็น เก้าสิบเจ็ด กรัม ประมาณนี้ แต่ถ้าเอากลับไปชั่งใหม่ มันก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนเดิม อันนี้น้ำหนักมันอาจจะยังไม่เสถียรนะคะ ถ้าให้ดีเราก็ลองใช้การชั่งก็คือเอาน้ำที่ยังไม่ได้เปิดที่เขาเขียน ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นก็คือ ห้าร้อย กรัม มาชั่ง ก็ได้ค่ะ นี่ก็คือการเขียนหรือการใช้งาน LoadCell ค่ะ